เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุกของชายชาวอินเดีย เขาได้ไปพบเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวเรื่องนี้มาเมื่อ 6 ปีที่แล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ โดยก้อยจะขอสมมติชื่อของเขาว่าเจนะคะ เจเล่าว่าเขาอาศัยอยู่ที่เมืองบ้านเกิดของเขา คือเมืองบังคาลอ รัฐกรณาฏกะ ประเทศอินเดีย เรื่องราวของเขาเริ่มต้นมาจากลุงของเจที่เป็นคณะกรรมการของวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านที่ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ วัดแห่งนี้มีความแปลกก็คือ เป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางป่าท้ายหมู่บ้าน ทำให้ผู้คนไม่ค่อยไปเข้าวัดแห่งนี้กันมากนัก แต่เมื่อถึงช่วงเทศกาลที่ต้องจัดงานเหมือนกับเป็นงานประจำปีของวัด ลุงของเจก็ได้ขอให้เจและญาติๆไปช่วยจัดงานที่วัดนี้กันอยู่เป็นประจำทุกปี จนมาถึงปีพ.ศ. 2560 คือเมื่อ 6 ปีที่แล้ว วัดได้กำหนดวันจัดงานประจำปีขึ้นมาในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์ และช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เจต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อสอบในช่วงปลายภาคเรียนพอดี ด้วยเหตุนี้เจจึงคิดว่าเขาคงจะไม่สามารถไปช่วยลุงจัดเตรียมงานประจำปีที่จัดขึ้นได้แน่ๆ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องไปจัดเตรียมงานจริงๆ กลับไม่เป็นอย่างที่เจคิดเอาไว้ ครอบครัวและญาติๆของเจได้ล่วงหน้าไปช่วยจัดเตรียมงานประจำปีกันแล้ว แต่ที่บ้านก็ยังมีพี่ชายอยู่อีกคนที่ไม่ได้ไปกับครอบครัว เมื่อถึงเวลา 4 ทุ่ม พี่ชายก็ได้มีความคิดว่าอยากจะไปดูการจัดเตรียมงาน แต่ก็ไม่กล้าที่จะไปวัดในเวลากลางคืนคนเดียว พี่ชายจึงได้มาชวนเจปั่นจักรยานไปวัดเป็นเพื่อนกัน เจได้ปฏิเสธที่จะไปวัดกับพี่ชาย เพราะเขากำลังอ่านหนังสืออยู่ แต่พี่ชายก็ได้ขอร้อง จนเจยอมไปกับพี่ชาย อาจจะด้วยเพราะตัดความรำคาญก็ไม่เชิง เจตั้งใจว่าจะไปวัดเป็นเพื่อนพี่ชาย และจะอยู่ที่วัดไม่นาน จะใช้เวลาสักประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้น แล้วจะกลับบ้านมาอ่านหนังสือเตรียมสอบต่อไป เมื่อไปถึงที่วัดและช่วยเตรียมงานประจำปีอยู่พักใหญ่ ครบกำหนดเวลา 30 นาที เจจึงได้ชวนพี่ชายกลับบ้าน แต่พี่ชายก็ได้ปฏิเสธที่จะกลับบ้านกับเจ พี่ชายบอกว่าจะอยู่ช่วยงานที่วัดและจะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า เจก็ไม่ใส่ใจอะไร เขาคิดว่าจะปั่นจักรยานกลับบ้านคนเดียวก็ได้ จะได้ไปอ่านหนังสือเร็วๆ เจจึงเดินไปบอกพ่อและแม่ของเขาว่าเขาจะขอตัวกลับบ้านไปอ่านหนังสือเตรียมสอบต่อ พ่อแม่และลุงก็ได้ห้ามเจเอาไว้ เพราะตอนนั้นดึกแล้วไม่อยากให้เจปั่นจักรยานกลับบ้านคนเดียว กลัวว่าจะเป็นอันตราย แต่ด้วยความที่เจห่วงว่าจะสอบตกมากกว่า จึงไม่เชื่อฟังพ่อแม่และลุง เจจึงคว้าจักรยานปั่นออกมาจากวัดเพียงคนเดียว บ้านของเจอยู่ห่างจากวัดระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร หลังจากที่ปั่นจักรยานออกมาจากเขตวัดได้สักประมาณ 100 เมตร เจก็ได้สังเกตเห็นร่างของใครคนหนึ่ง วิ่งตามรถจักรยานของเขามาจากเขตวัด เจตกใจมากและได้ออกแรงปั่นจักรยานให้เร็วมากขึ้น แต่ก็มีเสียงที่เขาคุ้นเคยเสียงหนึ่งตะโกนไล่หลังของเจมา ว่าให้รอด้วยอย่าเพิ่งไป เจตัดสินใจหันหลังกลับไปมอง จึงได้เห็นว่าคนที่วิ่งตามรถจักรยานของเขา ก็คือน้องชาย น้องชายบอกว่าให้รอก่อนขอกลับบ้านด้วย เจจึงหยุดรถจักรยานเพื่อรอน้องชาย น้องชายบอกว่าเบื่อแล้วช่วยงานมาทั้งวันอยากกลับบ้านไปนอน เจให้น้องชายซ้อนท้ายแล้วเขาจึงได้ปั่นจักรยานเดินทางกลับบ้านต่อพร้อมกับน้องชาย ระหว่างทางน้องชายที่ซ้อนท้ายเขาอยู่ ก็ได้กอดเอวของเขาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขาสังเกตว่าน้องชายของเขาดูแปลกๆ เจจึงถามน้องชายว่าเป็นอะไร อย่ากอดแน่นแบบนั้นสิมันอึดอัด น้องชายก็ตอบกลับมาว่าไม่มีอะไร น้องชายก็ได้เล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งขึ้นมาให้เจได้ฟัง เรื่องราวมีอยู่ว่า มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสวยมากๆ เธอยังโสดและไม่ได้แต่งงาน เธออยู่หมู่บ้านที่มีความเชื่อเรื่องปีศาจ และหญิงสาวแสนสวยคนนี้ก็ได้ถูกหมอผีในหมู่บ้านจับตัวไปเป็นเครื่องเซ่นเพื่อบูชายัญปีศาจ เจได้ฟังแบบนั้นจึงได้รู้สึกกลัว และคิดว่าเวลาแบบนี้มันไม่ควรจะเล่าเรื่องที่น่ากลัว เจจึงได้ดุน้องชายไปว่า พอแล้วจะเล่าทำไม ไม่ต้องมาบิ้วให้กลัวเลยนะ และในขณะนั้นเขาก็ได้ปั่นจักรยานไปเกือบถึงบ้านแล้ว เหลือระยะทางอีก 500 เมตร จึงจะถึงบ้าน ในหมู่บ้านของเขาไม่มีไฟส่องสว่างตามข้างทางเลยแม้แต่ดวงเดียว จะมีก็เพียงแต่แสงสว่างส่องออกมาจากบ้านบางหลังที่ยังไม่ปิดไฟนอนเพียงเท่านั้น และในขณะนั้นเองเจก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างหล่นกระแทกลงกับพื้น เจตกใจคิดว่าน้องตกจากท้ายรถจักรยาน เพราะอาจจะเผลอหลับไปหรือเปล่า เพราะหลังจากที่เจดุน้องให้หยุดเล่าเรื่องน่ากลัวไป น้องก็เงียบไปเลย อาจจะหลับไปก็ได้ เจจึงได้หันไปมองน้องชายที่ซ้อนท้ายเขาอยู่ ก็พบว่าน้องก็ยังนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานของเจอยู่ปกติไม่ได้หลับแต่อย่างใด แต่เจสังเกตเห็นว่าน้องชายมีอาการผิดปกติ มีท่าทางที่กำลังหันมองซ้ายมองขวา เหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง หรือหาอะไรอยู่ น้องชายได้เริ่มกอดเจแน่นขึ้นอีกครั้ง จนเจรู้สึกอึดอัด เจคิดและแปลกใจอยู่ว่า แล้วเสียงที่เจได้ยินเป็นเสียงอะไรตกลงกับพื้น ในเมื่อน้องชายก็ยังนั่งซ้อนท้ายเขาอยู่ ในขณะที่คิดอยู่นั้นก็เกือบจะถึงบ้านแล้ว เหลืออีกเพียงแค่100 เมตรเท่านั้น น้องชายก็ได้ตีหลังของเจ เร่งให้เจปั่นจักรยานเร็วๆ เจก็รีบปั่นจักรยานโดยที่ไม่ถามเหตุผลใดๆ จนมาถึงบ้านน้องชายได้กระโดดลงจากรถจักรยานแล้ววิ่งเข้าบ้านไป เจจึงรู้สึกกลัวไปด้วยเลย จึงได้วิ่งตามน้องชายเข้าบ้าน ไม่กล้าหันหลังกลับไปมองที่หน้าบ้านเลย เจได้บอกให้น้องหยุดวิ่ง แต่น้องก็ดูกลัวๆ เจจึงจับแขนน้องให้หยุดวิ่ง แล้วบอกให้น้องตั้งสติ และถามน้องว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นน้องก็เงียบไปไม่ยอมตอบอะไรได้แต่ก้มหน้า ในขณะนั้นเอง โทรศัพท์ของเจก็ได้ดังขึ้น เจมองไปตามเสียงโทรศัพท์ก็พบว่าโทรศัพท์ของเขาได้หล่นอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าบ้าน อาจจะเป็นตอนที่เจวิ่งไล่ตามน้องชายเข้ามา โทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงตื้นๆ จึงได้หล่นลงไปโดยที่เขาไม่ทันได้สนใจ เจจึงได้ละความสนใจจากน้องชาย แล้วเดินไปหยิบโทรศัพท์เพื่อรับสาย เมื่อเจเดินไปถึงโทรศัพท์ จึงได้เห็นว่าเบอร์โทรที่โทรมานั้นเป็นเบอร์ของน้องชายของเขาเอง เจคิดว่าน้องชายอาจจะลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่วัด ใครสักคนในครอบครัวของเขาจึงได้โทรศัพท์มาบอกเขาว่าน้องชายลืมโทรศัพท์เอาไว้ แต่เมื่อรับสายปลายสายนั้นเป็นเสียงของน้องชาย ถามเจมาว่า ถึงบ้านหรือยัง แม่ให้โทรมาถาม แม่เป็นห่วง เจหยุดนิ่งไปประมาณ5 วินาที ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป และได้หันไปมองทางใครคนหนึ่ง ที่เจคิดว่าเป็นน้องชายของเขามาตลอดที่กลับบ้านมาด้วยกัน แต่เมื่อเจหันกลับไปมองน้องชายที่กลับมากับเขา น้องชายก็ได้หายไปแล้ว เจกลัวจนสลบไป และได้ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนที่พ่อแม่และน้องชายได้มาปลุกเขาที่นอนสลบอยู่กลางบ้าน ทุกคนตกใจเป็นอย่างมากที่มาพบเจนอนสลบอยู่ โดยเฉพาะแม่ที่กำลังร้องไห้ เพราะเป็นห่วงกลัวว่าเจจะเป็นอะไรไป เจตื่นขึ้นมาแล้วโผล่เข้าไปกอดแม่ด้วยความกลัว เมื่อเหลือบไปเห็นน้องชาย เจก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด พ่อแม่นั่งปลอบเจอยู่พักใหญ่ จนเจอาการดีขึ้น เจจึงได้มองไปที่น้องชาย แล้วถามพ่อกับแม่ว่า นี่ใช่น้องจริงๆหรือเปล่า พ่อกับแม่ก็ได้ยืนยันว่าใช่ นี่คือน้องชายของเจจริงๆ เจจึงได้เล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ ทั้งเรื่องราวที่น้องชายขอกลับบ้านมาด้วย เรื่องราวของหญิงสาวที่น้องชายเล่าให้ฟัง จนกลับมาบ้าน น้องชายก็ได้หายไป มีเพียงน้องชายตัวจริงที่โทรมาถามว่าเขาถึงบ้านหรือยัง แล้วเจก็ได้เป็นลมหมดสติไปจำอะไรไม่ได้อีกเลย พ่อกับแม่บอกว่าน้องชายคนที่กลับบ้านมากับเจ อาจจะเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกหมอผีจับไปเป็นเครื่องเซ่นบูชายัญปีศาจเมื่อนานมาแล้วในอดีต หญิงคนนั้นจึงได้แปลงร่างมาเป็นน้องชายของเจและเล่าเรื่องราวของตัวเธอเองให้เจฟัง และน้องชายก็ได้ยืนยันว่าน้องไม่รู้เรื่องราวของหญิงสาวคนนั้นมาก่อนเลย จนได้มาฟังที่เจและพ่อกับแม่เล่าให้ฟังนี่แหละ เจมีความคิดเห็นแบบเดียวกันกับพ่อและแม่ คืนนั้นเจจึงได้ขอให้พ่อแม่และน้องชายอยู่เป็นเพื่อนที่บ้าน เขาไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวในตอนกลางคืนอีกเลย